ละครชีวิตรักเรื่อง เจ้าหญิงของซาตานตอนที่หนึ่ง ภูผา ชายหนุ่มรูปหล่อดีกรีนักเรียนนอก เขาเป็นถึงลูกชายเจ้าของรีสอร์ทที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ หลังจากเรียนจบ เขาก็กลับมาช่วยพ่อดูแลธุรกิจที่บ้าน พี่ภพเป็นพ่อของภูผา เขาเองได้สูญเสียภรรยาไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน และได้มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหนึ่งคน ก็คือภูผานั่นเอง เขาอยากให้ภูผามีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ และมีหลานชายน่ารักให้เขาสักคน แต่ภูผาก็ไม่สนใจใครเลย Morning ครับพ่อ ผมจะไปทำงานแล้วนะ อย่าเพิ่งไปสิลูก ไม่ได้หรอกครับพ่อ เพราะว่าวันนี้มีกรุ๊ปทัวร์ใหญ่มาจากกรุงเทพ ผมต้องไปดูแลนะครับ คุณพ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ ภูผาเป็นคนขยันและจริงจังกับงานมาก เขาจะเต็มที่ทุกอย่างถ้าเป็นเรื่องงาน เดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นนะครับพ่อ เออ เดี๋ยวสิภูผาอย่าเพิ่งไป คือ เออ นั่นไงมาพอดี หนูปาริชาติ พอดีพ่อนัดเขาให้มาเจอลูกน่ะ อะไรอีกครับพ่อ นัดผู้หญิงให้มาเจอผมอีกแล้วเหรอ เออ สวัสดีครับ น้องปาริชาติ พ่อนัดมาก็คุยกับเขาเองก็แล้วกัน ตอนนี้ผมต้องรีบไปทำงานแล้ว ไม่ได้นะภูผา เสียมารยาทจริงๆเลย พ่อของภูผาพยายามคะยั้นคะยอให้เขานั่งคุยอยู่กับปาริชาติ ซึ่งเป็นลูกสาวของเพื่อนของเขาเอง แกจำหนูปาริชาติได้ใช่ไหมล่ะ ตอนเด็กๆก็ยังเล่นด้วยกันอยู่เลย แถมเล่นเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันซะด้วย <laughs> จริงไหมหนูปาริชาติ จริงค่ะ สถานการณ์ในห้องเริ่มอึดอัด ภูผาจำเป็นต้องคุยกับปาริชาติ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไร ผู้ชายไม่ยอมคุยเดี๋ยวเราชวนคุยเอง พี่ภูผาไปเรียนอยู่เมืองนอกกี่ปีคะ พี่ไปอยู่ที่นั่นประมาณห้าปีได้นะครับ คิดถึงบ้านเรามากๆเลยเพราะว่าที่นั่นหนาวมาก ปาริชาติรู้สึกว่าภูผาจะทำตัวได้น่าเบื่อที่สุด แท้ที่จริงแล้ว ภูผาแกล้งทำเพื่อให้เธอรู้สึกอย่างนั้น และปาริชาติจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเขาอีก แต่มันผิดคาด เพราะผู้ชายรูปหล่อพ่อรวยอย่างเขาใครๆก็ต้องการ ภูผารู้สึกอึดอัด จึงได้ขอตัวออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ เมื่อไหร่พ่อจะเลิกหาคู่ให้เราสักทีนะ ถ้าเราอยากมีเราก็หาเองได้ ภูผารู้สึกหงุดหงิด แต่เขาก็ไม่ได้เสียมารยาทพอที่จะไล่แขกกลับไป รีสอร์ทของพี่ภูผาสวยมากเลยนะคะ ไม่ใช่รีสอร์ทของผมหรอกครับ เป็นรีสอร์ทของพ่อผม ผมก็แค่ช่วยกิจการก็เท่านั้นเอง ภูผาไม่อยากให้สาวๆต้องมาหลงใหลในตัวเขาเพราะความรวย จึงพูดดักคอปาริชาติไว้ก่อน อย่างไรเสีย ปาริชาติก็ยังไม่ขอตัวกลับง่ายๆ ถึงแม้จะรู้ว่าภูผาจะต้องไปทำงาน แต่เธอก็ไม่ได้สนใจข้อนั้น ภูผารู้สึกอึดอัดที่จะต้องมานั่งอยู่กับผู้หญิงที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไร เขาทั้งทำตัวบ้าบอ ทำตัวเฉยชา แต่ปาริชาติก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย พี่ภูผานี่เป็นคนตลกเหมือนกันนะคะ ว่างๆพาน้องเดินเที่ยวชมรีสอร์ทได้ไหมคะ เผื่อว่าเวลาเพื่อนๆอยากจะจองที่พัก น้องจะได้แนะนำถูกนะคะ ปาริชาติพยายามทำตัวให้มีประโยชน์กับภูผา เพื่อเป็นข้ออ้างให้เธอยังอยู่ในบ้านของภูผาต่อไป พิภพมีเลขาส่วนตัว เธอชื่อว่าอลิสา แต่ภูผาก็ไม่ค่อยชอบเธอสักเท่าไหร่ เพราะเขาคิดว่าอลิสาอาจจะเป็นเมียลับๆของพ่อเขาเอง เมื่อไหร่คุณภูผาจะเลิกคิดในแง่ลบกับฉันสักทีนะคะ ฉันเคารพคุณพิภพในฐานะญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งค่ะ อลิสาระบายความอึดอัดใจให้พิภพฟัง เธอเคยขอลาออก เพราะไม่อยากทนเห็นหน้าคนที่มีความคิดในแง่ลบกับเธอแบบภูผา งั้นก็ตกลงตามนี้ก็แล้วกันนะ อลิสา เดี๋ยวคุณไปจัดการให้ผมด้วยล่ะ ได้ค่ะคุณพิภพ ถ้าเรื่องเสร็จเรียบร้อยฉันจะแจ้งนะคะ ไม่รู้เป็นยังไง เขาไม่ชอบอลิสาเลยจริงๆ ปาริชาติก็ยังคงตามวอแวกับเขา ทำเหมือนว่าเธอเป็นเจ้าของภูผาซะอย่างนั้นแหละ เขาจะหาทางปลีกตัวอย่างไร งานก็ห่วง ปาริชาติก็ตามติดแจ พ่อนะพ่อหางานให้ลูกอีกแล้ว ในขณะที่ปาริชาติและพิภพเดินออกไปด้านนอก เขาจำเป็นจึงต้องอยู่กับอลิสาเพียงลำพัง คุณปาริชาติเนี่ย สวยกว่าทุกคนที่คุณพ่อเคยพามาให้คุณเลยนะคะ สองคนนี้ไม่เคยญาติดีกัน พออยู่ด้วยกันสองคนทีไรก็จะต้องแขวะกันตลอด คุณพูดอะไรเนี่ย ปาริชาติเขาเป็นลูกสาวของเพื่อนพ่อผมนะ แล้วที่คุณยังคิดว่าฉันเป็นเมียลับๆของพ่อคุณ ฉันไม่เสียหายบ้างหรือยังไง คนที่เกลียดขี้หน้ากันจะกลับมารักกันได้ยังไงนะ อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะคะ